ยินดีต้อนรับสู่ Net Zero Now สัปดาห์นี้มีประเด็นร้อน ดราม่าโลจิสติกของ COP สามสิบ การเร่งให้อัปเดต NDC และไทยที่กำลังก้าวหน้าเรื่องกฎหมายสภาพภูมิอากาศ มาอัปเดตกันแบบกระชับสำหรับ Happening ช่วง สิบหก ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะ ช่วงที่ หนึ่ง Happening รอบโลกสัปดาห์ที่แล้ว
ชักน่ากังวลเจ้าภาพเร่งรัดการยื่น NDC ฉบับปรับปรุง เมื่อ สิบเก้า สิงหาคม บราซิลขอให้ประเทศต่างๆ ส่งแผนที่ตั้งเป้า Net Zero สูงขึ้น โดยกำหนดส่งให้ ยู เอ็น คือวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม กลางสัปดาห์ที่ผ่านมายังมีเพียงไม่กี่สิบประเทศที่ยื่น คาดกันว่าเดือนกันยายนน่าจะทยอยส่งกันหลายประเทศ
เมืองเจ้าภาพเบเลมโดนจับตาเรื่องการเดินทางและราคาที่พักพุ่งและห้องพักไม่พอ เสี่ยงจำกัดการมีส่วนร่วมขององค์กรภาคประชาสังคม ไปจนถึงคณะผู้แทนประเทศกำลังพัฒนา ฝั่งเจ้าภาพยืนยันว่ารองรับได้ แต่มีรายงานว่าที่ประชุมคณะกรรมการคอปวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ยังเคลียร์ข้อกังวลไม่ได้
สื่อต่างภูมิภาครายงานไปในทางเดียวกันว่า ค่าใช้จ่ายและความยุ่งยากอาจทำให้บางกลุ่มมาร่วมประชุมน้อยลง และแม้แต่ห้องข่าวในละตินอเมริกาบางแห่ง ก็เตรียมลดกำลังรายงานเพราะค่าใช้จ่ายเดินทางไปเบเลมสูงมาก
ช่วงที่ สอง Happening ในไทยสัปดาห์ที่แล้ว ร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของไทยขยับขึ้นสู่วาระสำคัญ เมื่อ ยี่สิบ สิงหาคม สื่อในประเทศระบุว่าเป็นกฎหมายประวัติศาสตร์ ที่คาดว่าจะเข้าสู่การพิจารณาในรัฐสภาภายในปีนี้ วางกรอบบริหารจัดการการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และอาจมีกองทุนสภาพภูมิอากาศเพื่อระดมเงินขับเคลื่อน
ฝั่งแผนพลังงาน PDP ก็ยังเป็นแรงกดดัน เมื่อ สิบหก สิงหาคม บทบรรณาธิการเรียกร้องว่า ไทยไม่ควรล่าช้ากว่านี้ หากต้องการแผน Net Zero ที่น่าเชื่อถือ ต้องเร่งเดินหน้าพลังงานสะอาดให้เร็วและใหญ่พอ
ส่วนตลาดคาร์บอนในประเทศ อบกยังเดินหน้ารับฟังความคิดเห็นเดือนสิงหาคมสำหรับ Premium T-VER ใน สาม วิธีการหลัก คอนกรีตดักจับคาร์บอน ไบโอชาร์ และการกู้คืนสารทำความเย็น เพื่อยกระดับความน่าเชื่อถือและเพิ่ม supply คาร์บอนเครดิตของไทย ซึ่งการรับฟังยังเปิดอยู่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วสิ่งนี้แปลว่าอะไร ระดับโลกจับตาการยื่น NDC ก่อนวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม และเรื่องการเดินทางของ COP สามสิบ ที่มีผลต่อการมีส่วนร่วม สำหรับผู้ส่งออก ซี แบม เริ่มจริงปี สองพันยี่สิบหก เหมือนเดิม ดังนั้นต้องมีข้อมูลคาร์บอนระดับผลิตภัณฑ์ที่ตรวจสอบได้
ในไทยให้เริ่มทำข้อมูล Scope หนึ่ง สอง สาม แบบพร้อมตรวจ และเตรียมการทวนสอบตั้งแต่ตอนนี้ หากพรบสภาพภูมิอากาศเดินหน้า และการดำเนิน PDP เข้มขึ้น องค์กรที่มีบัญชีการปล่อยและแผนลดที่น่าเชื่อถือจะพร้อมแข่งขันก่อน